ปลานิลไซส์กำลังสวยครับผม ลงปุ๊บกัดปั๊บเลย
ตะข่าย เป็นตะข่ายหกเซนด้วย โดนแล้วครับตะข่าย
ปลาเข้าดีมากเลยวันนี้ครับ ปลานิลไซส์สามนิ้ว สี่นิ้วเยอะ ใช้ตะข่ายเบ็ดตะข่ายหกเซนครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว ปลานิลไซส์สวย อ้าว ติดกิ่งไม้อีก นี่ครับ ไซส์กำลังงาม แจ๋ว เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว ปลานิลไซส์สวย มาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ปลาเข้าดีมาก
มาครับ
อ้าว นี่
สี่ตัว
ตะข่ายหกเซน
สี่ตัวเลย
เอาแทบไม่ทัน ไม่ได้นั่งเลยครับวันนี้
ดูครับ
อึ๊บ อยู่ อยู่ไหม อยู่ครับ อ้าว ติดกิ่งไม้ครับ ตรงนี้มีต้นไม้ ล้มไม้พอดี เป็นหลิวระยะ สี่หก นะครับผม ยาวหน่อย วันนี้ดวงดีหน่อยครับผม ไม่มีคนมาลงข่าย ปลาเลยเข้าดีนะครับผม ปกติคนลงข่ายทอดแหเยอะ ปลาไม่ค่อยเข้านะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีมาก ปลากินทั้งวัน มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ทีนี้มาสอง เฮ้ยอยู่เปล่า อยู่ครับปลานิล มีแต่ไซส์นี้ครับ เยอะเลย หมานหมานแล้ววันนี้ ไม่อยู่ สงสัยตัวเล็ก ตัวเล็กมากินเหยื่อ เอาใหม่ครับ
เอาอีกแล้ว หกเซนครับผม หกเซนพอดีมากเลย
มาแล้วมาแล้ว กี่ตัวเอ่ย โอ้โหสองตัว เฮ้ย ทุ่นถอนทุ่นถอน โอ้ไม่ทัน มัวแต่เก็บ เบ็ดตะข่าย ทุ่นถอนเลยครับเมื่อกี้
มัวแต่เก็บปลา
อยู่ครับอยู่อยู่นิลไซส์สวยครับ มาแล้วเริ่มมาอีกแล้วครับ เรียบร้อย ก็อย่าลืมนะครับ ท่าน ที่ชื่นชอบการตกปลาทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมครับ กดติดตาม ครับ กดลูกกระดิ่งไว้นะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ตั้งแต่ปีหกสี่นี่ตั้งแต่โควิดเข้ามานี่ไม่ได้ออกหมายเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนาๆพี่ๆนาๆทุกท่านครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม สำหรับหมายนี้เป็นหมายแรกนะครับผมในปีหกสี่นะครับ เพราะว่าไปไหนไม่ได้เลยโควิด นะครับ นี่ก็มานั่งอยู่หมายธรรมชาติไม่มีคนนะครับเนี่ย มาคนเดียว ก็สู้ต่อไปครับผม อีกแล้วครับอีกแล้วใสสวยใสสวย นินครับนิน เข้าดีจริงๆปลาวันนี้ครับ เหยื่อที่ใช้เป็นไส้เดือนนะครับผม ไส้เดือนอย่างเดียวนะครับ ก็โอเคถือว่าใช้ได้เลยไส้เดือนกล่องเดียวนะครับผม ได้ทั้งวัน ก็ คงจะได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะครับผม เราก็มาดูนะครับ ผลประกอบการวันนี้นะครับผมกับเหยื่อไส้เดือนนะครับ โอ้ได้เยอะมากครับผม ประมาณ ห้าหกโลได้นะครับผม มีแต่ปลานิลไซส์สามนิ้วนะครับ